ก่อนที่เราจะได้รับฟังโอวาท อันทรงคุณค่าจากใครคนหนึ่งในวันนี้ ครับนิมนต์พุทธบุตรธรรมยาตราทุกรูป เราก็ได้นำใจ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ทำตามหลักวิชาที่ใครคนหนึ่งเคยได้ให้ไว้นะครับ ส่วนท่านธนบดีเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่าน เราก็สามารถที่จะนึกบุญ ที่นำภัตตาหารอันประณีตมาถวายแด่คณะสงฆ์ในวันนี้ให้ใจปลื้มปลื้ม นุ่มๆชุ่มๆก่อนที่เราจะได้รับฟังโอวาท ก็จะทำให้เราสามารถรับฟังโอวาทในวันนี้ เข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง และก็มีความสุขตลอดการรับฟังโอวาทนะ ทบทวนโอวาทก่อนเดินพิจารณาภัตตาหาร ในโครงการเดินธรรมยาตราบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปีที่สิบสี่ พระธรรมยาตราเดินให้ถูกหลักวิชา ให้เห็นดวงเห็นองค์พระที่กลางกาย เดินภาวนาบำเพ็ญสมณธรรม พระทุกองค์ ต้องเป็นเนื้อนาบุญให้มนุษย์เทวา ด้วยการนำใจมาหยุดนิ่ง จะเป็นเนื้อนาต้องพาใจมาหยุดนิ่ง เรา กำลังจะเดินไปบิณฑบาตใจต้องหยุดนิ่ง ให้กายกับใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เนื้อนาเดินบิณฑบาตธรรมดาซะที่ไหน ไม่ธรรมดา เทวดาจึงมา มนุษย์ก็ปลื้ม เทวาก็ปลื้ม เทวาบอกต่อเลย ผู้มีบุญมาถวายภัตตาหารและมาต้อนรับพระธรรมยาตรา ทั้งหมดอยู่ในสายตาสวรรค์ ชาวสวรรค์อยากมาทำแบบนี้ แต่ทำไม่ได้ ได้แต่อนุโมทนาบุญ ซึ่งชาวสวรรค์ คอยจ้องอนุโมทนาบุญ ท้องฟ้าไม่ได้ว่างเลย ท้องฟ้าเป็นชุมชนสวรรค์แออัด เพราะจะมาเอาบุญ จะมาชื่นชมอนุโมทนาสาธุการกับเจ้าภาพทุกคน รูปใดได้ฉัน ให้ท่านได้บรรลุธรรม โยมยังตั้งใจมาถวายภัตตาหารด้วยความปลื้มปิติใจ หาปัจจัยมาได้ด้วยความยากลำบาก อาบเหงื่อต่างน้ำเลย เหงื่อกลั่นจากใจที่รักในบุญ โยมตั้งใจมาถวายภัตตาหาร พระต้องตั้งใจฉัน ตั้งตรงไหนถึงจะเรียกว่าตั้งใจ ตั้งแล้วมีความสุขความบริสุทธิ์ถึงจะเรียกว่าตั้งใจ เราต้องบริโภคด้วยความเป็นเนื้อนา ไม่งั้นจะเป็นอินะบริโภคเป็นหนี้นา จะเป็นเนื้อนาได้ใจต้องหยุดใจต้องบริสุทธิ์ โยมอยากสนับสนุน เพราะรู้ว่าเดินธรรมยาตราเป็นบุญใหญ่ อยากจะได้บุญด้วย จึงทำภัตตาหารอร่อยๆมาเป็นกำลังแห่งการตรัสรู้ธรรม โยมจะรวยทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ ทบทวนโอวาทจากใครคนหนึ่ง สาธุ สาธุ สาธุ